สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกิกฤทธิ์พงษ์เชียงซา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องนางสิบสอง ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เราทุกคนเป็นเพียงนกเงา มีชะตาให้ร่วมฝ่าฟัน โอ้นางสิบสอง ใช้กันยาเป็นเรื่องนำไป เพียงนกดวงใจ ยังมีสดใส สดใส โอ้นางสิบสอง
นางสิบสองนั้นเป็นเรื่องราวของเศรษฐีคนหนึ่ง ที่มีลูกถึงสิบสองคน ด้วยความที่มีลูกเยอะทำให้เขาจนลงทุกวัน เศรษฐีจึงได้คิดอุบายขึ้นว่าจะปล่อยลูกไว้ในป่า
ตอนนี้เงินเหลือน้อยแล้ว พ่อว่าจะกลับไปเอาเงินที่บ้านก่อนนะ รอพ่ออยู่ตรงนี้นะ
จ้าพ่อ
พ่อนางสิบสองจึงได้เดินออกมาจากป่า พอนางยักษ์รู้ข่าวว่านางสิบสองนั้นมีหน้าตาที่สวยงามมาก จึงได้ให้คนรับใช้ไปจับตัวนางสิบสองมาเป็นบุตรบุญธรรม
นี่เจ้าไปบอกนางสิบสองสิว่าข้าจะรับตัวพวกนางมาเป็นบุตรบุญธรรมของข้า และสั่งทุกคนในวังแปลงกายเป็นมนุษย์ทุกคน แล้วชื่อของข้าก็จะกลายเป็นสันธมาลา
เอ๊ะ อะไรน่ะ เงาตะคุ่มตะคุ่ม เอ๊ะ อะไรนะ มีเขี้ยวด้วย เออ อะไรนะ อ้าวยักษ์นี่นาท่านพี่ขายักษ์มาหาข้า
แล้วเข้าจับมันดี
เจ้ามาเต้นแข่งกับข้าสิ ถ้าเจ้าเต้นชนะข้าได้ ข้าจะยอมไปกับเจ้า
อุ้ยเขาไม่ฮีโร่แล้วไม่กล้าจับซะดีๆ วันเวลาผ่านไป นางยักษ์ได้เลี้ยงดูนางสิบสองให้กินดีอยู่ดีมีน้ำมีนวล จนนางยักษ์นั้นก็ได้ไปส่องกระจกและเห็นว่าตนนั้นได้แก่ลง
โอ๊ย ทำไมหน้าตาฉันแก่ลงขนาดนี้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ไปไปลูกไปนอนซะ
ในขณะที่นางสิบสองกำลังไปนอนนั้น หารู้ไม่ว่านางยักษ์แอบวางยาสลบให้กับลูกๆของตนทั้งสิบสองคน เมื่อนางสิบสองนอนหลับไปเพราะยาสลบ นางยักษ์จึงได้แอบย่องย่องเข้าไปจับตัวพวกนางนำไปไว้ในถ้ำเพื่อหวังจะควักดวงตาของพวกนางมาทำยาอายุวัฒนะ โดยที่ไม่รู้ว่าพวกนางทั้งสองสิบสองคนนั้นตั้งครรภ์อยู่
นางคนรับใช้มาช่วยข้าจับตัวนางสิบสองไป
เช้าวันรุ่งขึ้นในขณะที่นางยักษ์กำลังปรุงยาอยู่ นางสิบสองได้ตื่นขึ้นมาและได้เห็นว่าตนเองและพี่ๆของตนเองอยู่ในถ้ำ
อ้าวเอ๊ะอยู่ที่ไหนเนี่ย พี่พี่คะพี่พี่คะเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะนั่นท่านแม่นี่นะ
อย่าทำอะไรพวกเราเลยเพคะเสด็จแม่ ปล่อยพวกเราไปเถอะ พวกเรากลัวแล้ว นี่พวกเจ้ายังกล้าเรียกข้าว่าเสด็จแม่อีกเหรอ พวกเจ้าต้องตอบแทนบุญคุณข้าที่ข้าเลี้ยงพวกเจ้ามาอย่างดี โดยการมอบดวงตาของพวกเจ้ามาให้แก่ข้า ข้าจะได้สาวสวยเยาว์
แต่เสด็จแม่ก็หลอกพวกเราว่าเสด็จแม่เป็นมนุษย์ เสด็จแม่หลอกพวกเรา เสด็จแม่ไม่เคยรักพวกเราเลย
ทำไมเจ้าถึงพูดแบบนั้นล่ะ ในบรรดาพี่ๆน้องๆทั้งหมด แม่รักเจ้ามากกว่าใครเลยนะ ถึงเจ้าจะเป็นมนุษย์ก็เหอะ
ไม่จริงเพคะเสด็จแม่ เสด็จแม่ไม่เคยรักพวกเรา เราเป็นแค่ของสสัตว์เลี้ยงของเสด็จแม่ต่างหาก พวกเราไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของเสด็จแม่ ถ้าเสด็จแม่รักพวกเราจริง เสด็จแม่ปล่อยพวกเราไปเถอะเพคะ
แม่น่ะรักเจ้านะ ฮ่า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 แต่ความสวยงามจะต้องมาก่อน แม่จะเอาดวงตาของพวกเจ้ามาทำยาอายุวัฒนะ มอบดวงตามาซะดีๆ
แกไม่ใช่เสด็จแม่ของพวกเรา แกเป็นนางยักษ์ผู้แก่ชราหน้าตาน่าเกลียด อย่าทำอะไรพี่น้องของข้านะอีแก
โอ๊ย นางสิบสองปากดีจังนะ ข้าจะไม่รอช้าแล้ว นางคนรับใช้หยิบโหลมาให้ข้า ข้าจะควักลูกตามันทีละคน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เจ็บหรอกจ้ะ แม่จะควักลูกตาให้นุ่มนวลที่สุด ตาของพวกเจ้าจะได้ไม่ช้ำ แม่จะเอาอาคมถอดดวงตาของพวกเจ้า ตาของพวกเจ้าก็จะมาอยู่ในโหลนี้ เรียงลำดับเรียงลำดับไปเลยก็แล้วกันนะยายหนึ่ง
นางยักษ์ได้ควักตาดวงตานางสิบสองมาใส่ขวดโหลทั้งหมด แต่น้องคนที่สิบสองโดนควักแค่ลูกตาเดียวเท่านั้น เพราะนางยักษ์เอ็นดูและรักนางมากพอๆกับนางหก
ข้ามองไม่เห็นช่วยข้าด้วย
ทำไมมันมืดแบบนี้ ไม่เห็นต้องกลัวเลย ในถ้ำมันก็มืดอยู่แล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องใช้ดวงตาหรอก เอามาให้แม่ใช้ประโยชน์ แม่จะได้สวยๆ ฮ่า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 
แล้วนางยักษ์ก็เดินจากไปเพื่อไปทำยาอายุวัฒนะอย่างที่นางตั้งใจไว้ โดยไม่เคยนำอาหารมาให้พวกนางสิบสองเลย วันเวลาผ่านไปท้องของพวกนางได้ใหญ่ขึ้น แต่พวกนางหิวโหยเป็นอย่างมาก และติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลาเนิ่นนาน พวกนางจึงทำสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันขึ้น คือการนำลูกของพวกนางมากินเพื่อประทังชีวิต แบบสิ้นคิดมีเพียงผู้เดียว คือนางสิบสองที่ยังมองเห็น เพราะยังเหลือดวงตาอีกหนึ่งข้าง และได้แต่สงสารเวทนาพี่ๆของตนเอง นางจึงแอบลูกของนางไว้ ไม่ให้พี่ๆมาเห็น ลูกของนางมีนามว่ารถเสน จากนั้นวันเวลาผ่านไป รถเสนได้เติบใหญ่ และได้เอาใจดูแลป้าป้าทั้ง สิบเอ็ด คน จนป้าป้าทั้ง สิบเอ็ด คนรัก รถเสนมีหน้าที่ไปกะ มีหน้าที่ในการไปหาอาหารให้ป้าป้าและแม่เพื่อประทังชีวิต รถเสนเป็นเด็กฉลาดชอบผจญภัย จนทำให้รถเสนได้ไปพบน้าผีและไม้คทาของเขา ด้วยความฉลาดของรถเสน รถเสนก็เล่าเรื่องป้าป้าและแม่ของตนเองให้กับน้าผีฟังด้วยความเศร้าหมอง
น้าผีไปช่วยหาดวงตาของป้าป้ากับแม่ของผมหน่อยได้ไหมครับ
ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอก เพราะเจ้าต้องช่วยตัวเจ้าเอง ข้ามีหน้าที่แนะนำและคอยให้ความดูแลเจ้าเท่านั้น เจ้าจงเอาใบบัวนี้ไปเพื่อพรางตัวแทนละกัน ข้ารู้แค่ว่าดวงตาของแม่และป้าของพวกเจ้านั้นอยู่ที่วังของเรานะ
ขอบคุณนะน้าผี ข้าจะไปเดี๋ยวนี้เลย
รถเสนจึงนำใบบัวพรางตัวเข้าไปในวัง
น้องๆเห็นโหลลูกตาได้ไหมครับ พี่ได้มาแล้ว
รถเสนนำใบบัวพรางตัวเข้าไปในวังและได้แอบหยิบโหลดวงตาของแม่และป้าทั้ง สิบสอง คนออกมาได้สำเร็จ รถเสนจึงรีบนำดวงตากลับไปให้แม่และป้าๆที่ถ้ำอย่างรวดเร็ว
ผมจะไล่อาคมใส่ดวงตาให้แม่กับป้าๆแล้วนะครับ โอมมานาติปัตติ
ปาณาติปาติเยอปติเทเทนา
อปติเทเทนา
อปัตติยาอปติเทเทนี
อปัตติยา อปติเทเท อปัตติโทอปติ
อปัตติโท อปติตึดตึดตึด
เมื่อรถเสนร่ายมนต์ใส่ดวงตาให้ทุกคนครบแล้ว รถเสนจึงพาแม่และป้าๆของตนเองหนีออกจากถ้ำ
แม่แม่กับลุกป้าแม่แม่กับป้าลุกขึ้นครับเดี๋ยวผมจะพาหนีเอง
โดยในระหว่างทางนั้น รถเสนคิดที่จะกลับมาแก้แค้นนางยักษ์เมื่อถึงเวลาอันควร
ผมจะแก้แค้นนายยักษ์ให้ป้าป้ากับแม่เอง
แต่ตอนนี้ต้องนำแม่และป้ากลับไปยังที่หมายปลอดภัยที่สุดก่อน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น รถเสนจะแก้แค้นนางยักษ์ได้สำเร็จหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากน้องป ห้าทับสองห้องครูฟอร์ดที่จะขึ้นมาป หกทับสองห้องครูปุ๊กสานต่อเรื่องนางสิบสองตอนต่อไปด้วยครับ
อ่าและนี่นะคะก็เป็นโฉมหน้านะคะผู้